ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ Line OA ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาจับมันเชื่อมต่อกับ Dialogflow ของเรานะครับ และเราก็ต้องตั้งค่า Line OA ของเราให้สามารถใช้งานร่วมกับ Dialogflow ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา มาตั้งค่าในส่วนของ Line OA ของเรากันก่อนนะครับ ให้คลิกไปในส่วนของข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดใช้งานมัน ปิดนะครับ เมื่อปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปคลิกในส่วนของโหมดการตอบกลับข้างบนนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ คลิกตรงนี้ครับ ตั้งค่าเพื่อเริ่มใช้ Messaging API นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกไป แล้วก็ใช้ Messaging API ครับ คลิกไป ตรงนี้เราจะเอามันไปไว้ใน provider ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี provider ก็ สร้างได้เลยนะครับ อันนี้ผมมีเยอะแล้ว provider ก็เหมือนที่เก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส แค่เราจำให้ได้ว่าเราเก็บมันไว้ตรงไหนก็พอนะครับ นี่ผมจะเอามันไว้ใน NU แล้วกันนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปครับ กดตกลง ตกลงไปครับ เราก็จะได้ Messaging API เอาไปใช้งานต่อใน Dialogflow แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามา ปิดตั้งค่าการตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ กดปิดไป ปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ไปที่ Dialogflow นะครับ นี่นะครับ search ไปเลยแล้วก็อันแรกนะครับผม แล้วก็ sign in Gmail ที่เราใช้ ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะใช้อันไหน เราก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของการใช้อีเมลครั้งแรกนะครับ มันก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับนู่นนั่นนี่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เราก็ create agent เลยนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ คลิกไป ตั้งชื่อมันว่าชื่อโปรเจกต์ของเราครับ เอาเป็นชื่อ contact แล้วกัน ตรงนี้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ นี่แล้วก็กดสร้างเลยครับ รอมันสร้างสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วน
Power off.
intent 2 อันแรกนี้นะครับ ที่มัน default มาให้เลย default ก็คือที่มันตั้งค่ามาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อความต้อนรับครับ welcome เนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มันก็จะตอบกลับไปว่าอย่างนี้นะครับ เรามาอธิบายทีละส่วนนะครับ training phrase training phrase ก็คือข้อความ เรา train ข้อความให้บอทครับว่ามันรับคำไหนมาหรือว่าผู้ใช้ป้อนคำไหนมา เราจะให้มันรับรู้คำนั้นนะครับ เราก็ add เข้าไปตรงนี้นะครับ อย่างเช่นสวัสดีว่าไง สวัสดีจ้าอย่างเงี้ย ลูกค้าพิมพ์เข้ามาสวัสดีจ้า มันก็ตรงกับนี้ เพราะว่าเราให้มันเรียนรู้ก็คือเรา training bot มันไว้แล้วนะครับ response ครับ response ก็คือการตอบกลับ ตรงตัวเลยครับ การตอบกลับ เมื่อพิมพ์เข้ามาแบบนี้ ก็ตอบกลับไปแบบนี้ ที่เราตั้งค่าไว้อะไรลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราได้ Dialogflow เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเชื่อมต่อกับ Line OA ของเรากัน เดี๋ยวก่อนที่เราจะเชื่อมต่อเรา create intent ขึ้นมารอไว้เลย 1 ตัวดีกว่าครับ นี่ create ขึ้นมาเลยขวามือข้างบนนะครับ create ไป ตั้งชื่อมันว่า test test ก่อนละกัน แล้วก็ add training นะครับ ตรงนี้ก็คือ จะลองทดสอบมันนะครับ train แปลว่าทดสอบ เมื่อเราพิมพ์คำว่าทดสอบเข้าไปนะครับ response ก็ add ไป แล้วก็ให้มันตอบกลับมาว่า เชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อแล้วละกัน สร้างมาไว้รอนะครับ อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ นี่เรา train มันไปว่าทดสอบ ให้มันตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเค กด save ด้วย ต่อไปเราจะจับมันเชื่อมกับ Line นะครับ ให้คลิกมาในส่วนของ Integration นะครับ นี่ซ้ายมือตรงนี้ คลิกมาแล้วเลื่อนหาคำว่า Line นี่เขียวๆนี่ครับ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะถาม 3 ช่องนะครับ Channel Secret Channel ID Channel Access Token นะครับ ในส่วนนี้เราจะเอามาจากไหนล่ะ เราก็เอาในส่วนของ Line OA ของเรานะครับ เราก็กลับไปที่หน้า Line OA ของเรานะครับ เราต้องไปในส่วนของ Developer นะครับ ความเป็นจริงนี่ ให้เราคลิก Messaging API นะครับ คลิกมาปุ๊บก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็คลิกไปที่ Line Developer ตรงนี้นะครับ คลิกไป มันก็จะเปิดไปยัง Line Developer นะครับ แล้วก็กด Console ครับ นี่ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเลื่อนหา provider ที่เราซ่อนโปรเจกต์ Line OA ของเราที่ชื่อว่า Contact เนี่ยเราไปเก็บไว้ตรงไหน ผมเอาไปเก็บไว้ใน provider ชื่อว่า NU นะครับ นี่มันชื่อ Contact ก็คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้รูป description อะไรต่างๆ ก็มาแก้ทีหลังได้นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เรื่องการตกแต่ง Channel ID นี่นะครับ Channel ID คลิกตรงนี้ Copy ครับ คลิกเข้าไป1ที แล้วก็วางครับ ได้ละ Channel Secret ก็กลับมาดูครับ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ นี่ตรงนี้ครับ Channel Secret กด Copy ครับ 1 ทีแล้วก็วางครับ Channel Access Token นะครับ กลับมาดูหน้านี้ไม่มีก็ไปดูอีกหน้านึงครับ Messaging API เลื่อนลงมานะครับ นี่ Channel Access Token มันยังไม่ถูกเปิดใช้งานนะครับ เราก็กดเปิดใช้งานมัน 1 ที ก็จะได้ยาวๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Copy ครับ คลิกเข้าไป แล้วก็วางครับ แค่นี้เราก็ได้ข้อมูลที่เขาต้องการแล้วนะครับ และ Webhook URL ตรงเนี้ยดูดีๆนะครับ ให้เรากด Copy นะครับ ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสมุดโน้ตนะกด Copy กด1ทีนะครับ กด ปั๊บ แล้วก็กด Start กด Copy แล้วก็กด Start นะครับ ให้มันขึ้น Stop แบบผมนะ แต่ไม่ต้องกด Stop นะเมื่อเรากด Start แล้วครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาที่ Line Developer นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Webhook URL นี่ Webhook URL ครับ กด Edit วาง Webhook ที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้วางลงไปแล้วก็กดอัปเดตครับ ใช้ Webhook กดเปิดใช้งานนะครับ ให้เป็นสีเขียวแล้วก็กด Verify ครับ ถ้าขึ้น Success แบบนี้แสดงว่าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีปัญหาครับสำเร็จ โอเค เมื่อ Success เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กด Start เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ในไลน์กันว่า มันเชื่อมต่อกันได้จริงหรือเปล่านะครับ เราจะลองพิมพ์คำว่าทดสอบ เฮ้ยผมยังไม่ได้แอดเพื่อนเลยเนาะเดี๋ยวผมแอดเพื่อนก่อนนี่ผมจะลองพิมพ์คำว่าทดสอบ เห็นไหมครับ บอทจะตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วเหมือนที่ผม response มันไว้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ Line OA กับ Dialogflow เราก็เชื่อมต่อกันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ